ในชุดนักโทษเด็ดขาดด้วย ก็คือชุดสีฟ้า ถ้าจะเป็นชุดออกศาลเนี่ยจะเป็นชุดสีน้ำตาล
ค่ะ
ลูกวัว
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าชุดนักโทษเด็ดขาดในเรือนจำเนี่ยจะเป็นชุดสีฟ้าแบบนี้ แน่นอนถ้าพูดถึง เคราะห์ยังดีประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าอยู่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยในเรือนจำจะทุกข์ทรมานมากเพราะว่าอากาศจะร้อนจัดและผู้คนอยู่หนาแน่น เคราะห์ดีที่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนและต่อไปจะเข้าสู่หน้าหนาวท่านผู้ชมฮะ อ่าเพราะก็ชัดเจนว่าอย่างน้อย คุณทักษิณ ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งบังคับโทษใหม่ จำคุกหนึ่งปีเริ่มตั้งแต่เก้ากันยายนก็คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไป ท่านผู้ชมนับไปหนึ่งปี เว้นแต่ต่อไป จะมีกรณีของการ พักการลงโทษแต่แปลว่าคุณทักษิณ จะต้องรับโทษแล้วหกเดือนก่อน เป็นอย่างน้อย อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ระเบียบกรมราชทัณฑ์ โดยที่เมื่อวานนี้ จุดสนใจของการเมืองก็อยู่ที่การเดินทางกลับมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ของคุณทักษิณใช่ไหม
ค่ะ
เดินทางไปดูไบ แวะที่สิงคโปร์ แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยในช่วงเย็นวันจันทร์ เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า ก็ปรากฏว่าที่บ้านจันทร์สองล่า ครอบครัวนั่นก็หมายถึงลูกสาวทั้งสองคน เดินทางเข้าไปที่บ้านจันทร์สองล่าของคุณทักษิณ แล้วก็คุณทักษิณ เดินทางออกมา พร้อมกับอดีตน้ำตรีแพทองธารลูกสาวคนเล็ก นั่งมาในรถด้วยกัน นักข่าวสังเกตว่าเป็นวันเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
วันที่เก้าเดือนเก้า
ของวันที่เก้าเดือนเก้า
ค่ะ
ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่เนี่ยนะครับ และรถของคุณเอมพินทองทาลูกสาวอีกท่านหนึ่งก็เดินทางตามมาไปที่ศาลฎีกา สนามหลวง